สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจ วันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นเรื่องราวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ประกาศความสำเร็จครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ ในพิธีมอบใบประกาศรับรองพื้นที่การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับ เป็นพื้นที่มรดกทางการเกษตรครับ โดยทางด้านของนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเปิดเผยถึงความสำเร็จในการยื่นเอกสารข้อเสนอการเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยโดยการเสนอเรื่องดังกล่าวนะครับเพื่อขอรับการรับรองเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรมีหลักเกณฑ์การพิจารณาของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยห้าข้อด้วยกันนะครับได้แก่หนึ่งความมั่นคงทางอาหารชีวิตความเป็นอยู่ดีสองคือความหลากหลายทางชีวภาพเกษตรสามระบบความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีมาแต่ดั้งเดิมสี่วัฒนธรรมระบบคุณค่าและองค์กรทางสังคมและห้าก็คือลักษณะภูมิทัศน์และภูมิทัศน์ทางทะเลนะครับและจากการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า เอฟ เอ โอ เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศให้การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเป็นพื้นที่มรดกทางการเกษตรของ เอฟ เอ โอ แล้วก็นับเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งพิธีมอบใบประกาศรับรองพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรนะครับก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาณสำนักงานองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติกรุงโรมสาธารณรัฐอิตาลีนะครับโดยชุมชนในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับจากการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็การรักษาความหลากหลายทางชีวภาพนะครับดังนั้นเนี่ยการขึ้นทะเบียนจะไม่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่และยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนทำให้เศรษฐกิจชุมชนเติบโตแล้วก็เพิ่มการจ้างงานในพื้นที่อีกด้วยนะครับซึ่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของไทยนี้เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง เฮกตาร์นะครับหรือว่าราวๆ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสองสอง ตารางกิโลเมตรครับครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดก็คือจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชมีลักษณะเป็นทะเลแบบลากูนนะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทยมีความสำคัญก็คือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศได้รับการแต่งตั้งอนุสัญญาแรมซานะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครอบคลุมพื้นที่ป่าพรุเป็นเส้นทางอพยพของนกจากเอเชียตะวันออกแล้วก็แหล่งที่อยู่ของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับรวมทั้งเป็นแหล่งอาศัยสำคัญของสังคมสัตว์และก็สังคมพืชนานาชนิดนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งประกอบอาชีพหลักแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารของชุมชนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอาชีพกสิกรรมแบบดั้งเดิมอย่างเช่นการทำนาการทำประมงและก็เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะควายปลักนะครับซึ่งก็มีลักษณะนะครับเหมือนควายปกติแต่ว่ามีความสามารถในการปรับตัวให้สามารถหากินได้ทั้งในน้ำและก็บนบกซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของควายในพื้นที่นะครับจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในจังหวัดพัทลุงอีกด้วยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยทางด้านของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยก็ขอแสดงความมุ่งมั่นที่จะร่วมกับทุกจังหวัดนะครับทำให้การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยสำเร็จจริงๆนะครับแล้วก็ชื่นชมในส่วนของหลากหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับที่ได้หยิบยกเรื่องของบทบาทสตรีขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดและก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้เห็นบทบาทของผู้หญิงในการเป็นผู้นำระดับพื้นที่มากขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับโดยทางด้านของนางกีตาซับราวานนะครับผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยก็เปิดเผยว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่สำนักงานสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ประจำประเทศไทยเนี่ยได้รับโอกาสจากกระทรวงมหาดไทยนะครับสมาคมแม่บ้านมหาดไทยแล้วก็จังหวัดปัตตานีลงพื้นที่เยี่ยมชมการขับเคลื่อนงานของจังหวัดปัตตานีซึ่งทาง ยู เอ็น เนี่ยก็ให้ความสนใจในประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องบทบาทการนำของสตรีในจังหวัดปัตตานีนะครับโดยมีทางด้านของคุณมาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหญิงท่านแรกของจังหวัดเลยทีเดียวนะครับก็มีส่วนที่เป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับเรื่องประเด็นการส่งเสริมบทบาทสตรีให้เป็นผู้นำทั้งในระดับจังหวัดและก็ระดับท้องถิ่นต่อการยับยั้งการค้าผิดกฎหมายการลักลอบทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนนะครับซึ่งจากรายงานและก็ข้อมูลที่ ยู เอ็น ได้ศึกษาเนี่ยก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าผู้นำสตรีก็มีส่วนช่วยแหละครับในเรื่องของการดำเนินงานภาครัฐอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญก็คืออยากจะติดตามผลงานที่เกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็หาแนวทางร่วมที่ ยู เอ็น นั้นจะสามารถสนับสนุนในมิติต่างๆได้เพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ชื่นชมนะครับในสิ่งที่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแล้วก็นายอำเภอเนี่ยได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาแบบ bottom up นะครับก็คือจากในระดับท้องถิ่นหมู่บ้านขึ้นไปสู่ระดับบนก็คือจังหวัดนะครับโดยมุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางการพัฒนานะครับซึ่งก็ถือเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้และก็ชื่นชมในส่วนของระบบฐานข้อมูลไทย คิว เอ็ม นะครับที่สามารถใช้เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจได้แล้วก็ใช้ประมวลความคืบหน้าการพัฒนางานด้านต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าระบบนี้เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเป้าหมาย เอส ดี จี ไปสู่ระดับท้องถิ่นอย่างสมบูรณ์แล้วเรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็คือเรื่องของแนวคิด Sustainable Fashion นะครับสู่หมู่บ้านยั่งยืนก็คือ Sustainable Village นะครับในด้านการกักเก็บปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สามารถแปลงเป็นคาร์บอนเครดิตได้ในอุตสาหกรรมผ้าไทยซึ่งจังหวัดปัตตานีก็มีชื่อเสียงในเรื่องของผ้าบาติกผ้าปาเต๊ะนะครับจนทำให้เวทีสำนักงาน ยู เอ็น ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการหยิบยกนำเอาเรื่องขององค์ความรู้เรื่องอุตสาหกรรมผ้าที่ผลิตได้อย่างยั่งยืนลดโลกร้อนมานำเสนอในระยะเวลาใกล้นี้นะครับแล้วก็ได้ขอบคุณในส่วนของปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยแล้วก็ คณะทำงานผ้าไทยนะครับใส่ให้สนุกตามพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ได้นำองค์ความรู้ต่างๆมาถ่ายทอดให้ ยู เอ็น นะครับได้สัมผัสถึงเรื่องราวความสำเร็จเหล่านี้เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างความมั่นคงความยั่งยืนและก็อาชีพต่างๆต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของนางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับก็บอกว่าจากการขับเคลื่อนการทำงานแบบมีส่วนร่วมในรูปแบบทีมอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนของจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็พบว่ากลไกทีมงานที่สำคัญมากที่สุดก็คือทีมกลไกคณะกรรมการหมู่บ้านและทีมเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดนะฮะแล้วก็มีความผูกพันแล้วก็มี passion ในการพัฒนาสร้างสรรค์พื้นที่ให้เป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการเสริมสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนจึงเป็นที่มาของการปรับปรุงยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดที่มุ่งส่งเสริมบทบาทของคณะกรรมการหมู่บ้านโดยใช้ฐานของหมู่บ้านเนี่ยเสริมสร้างพลังความร่วมมือในหมู่บ้านนะครับแล้วก็จับมือกับภาควิชาการนำประเด็นที่สะท้อนแลกเปลี่ยนเนี่ยมาเป็นข้อมูลในการตั้งข้อเสนอแนะเพราะทุกพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับทั้งหมู่บ้านเชิงเขาพื้นราบพื้นนาไร่เลนะครับและนอกจากนี้ในด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนแล้วก็ความเดือดร้อนทุกเรื่องที่ประชาชนกำลังประสบอยู่นั้นได้ดำเนินการบูรณาการร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะครับในการนำข้อมูลจากระบบไทย คิว เอ็ม มาเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับทั้งการซ่อมแล้วก็การสร้างบ้านที่มีสภาพมั่นคงแข็งแรงให้กับพี่น้องประชาชนและในด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารและการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาก็เรียกว่าได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนทุกครัวเรือนเนี่ยใช้พื้นที่บ้านสร้างความสามัคคีในครอบครัวพร้อมทั้งเสริมเติมเต็มนะครับสร้างความเข้มแข็งพื้นที่กลางของหมู่บ้านชุมชนอย่างเช่นพื้นที่สาธารณะบริเวณแนวด้านข้างถนนก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนนะครับไปดูแลในลักษณะของหย่อมบ้านของตัวเองนะครับดูบริบทความมั่นคงทางอาหารปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ปลูกสมุนไพรต่างๆรวมไปถึงในด้านการดูแลความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เรื่องสำคัญที่เน้นย้ำในการดูแลรักโลกและก็สิ่งแวดล้อมโดยสิ่งแรกก็คือการสร้างความสะอาดด้วยการจัดเก็บขยะนะครับโดยมุ่งไปที่บทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งเสริมการคัดแยกขยะเปียกขยะสดด้วยถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่ได้ทำในทุกหมู่บ้านและก็ทุกชุมชนแล้วเนี่ยนะครับและประการสำคัญก็คือให้ความสำคัญกับบทบาทสตรีรวมไปถึงการประกอบอาชีพทุกอาชีพสตรีจะเป็นผู้นำในการดำเนินงานนะครับโดยมุ่งสร้างพื้นที่ให้กับสตรีทั้งด้านสังคมทั้งอาชีพเพราะว่าสตรีเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญที่สุดของจังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นความสำคัญนะครับในส่วนของบทบาทสตรีที่สามารถสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะครับในช่วงสุดท้ายครับพาคุณผู้ฟังไปรับฟังพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในตอนเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้ไปติดตามรับฟังกันครับ การขับเคลื่อนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกระทำแบบนี้เจ้าหน้าที่ทำไม่ได้ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากผ่านการต่อสู้ยาวนานโดยภาคประชาชนกว่า สิบ ปี ที่ผ่านมาประเทศไทยเข้าเป็นภาคีในอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติ หรือการลงโทษอื่นที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือที่ย่ำยีศักดิ์ศรี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบได้ลงนามแสดงเจตนารมณ์เข้าเป็นภาคีของอนุสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการสูญหายโดยถูกบังคับไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรม กรณีการซ้อมทรมานและทำร้ายร่างกาย ระหว่างการควบคุมตัวทั้งสิ้นมากถึง เก้าสิบสาม เรื่อง โดยส่วนใหญ่เป็นกรณีที่ถูกกระทำทรมาน หรือทำร้ายร่างกายในระหว่างการจับกุมตัว หรือสอบสวน เพื่อให้รับสารภาพโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ อย่างไรก็ดีตัวเลขเบื้องต้นของการกระทำทรมานนี้ ไม่ใช่ตัวเลขทั้งหมดของเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ยังมีคนโชคร้ายอีกมากที่ต้องถูกซ้อมทรมานในการสอบสวน จับกุม หรือถูกทำให้สูญหายไป โดยไม่มีใครออกมาปกป้องกฎหมายป้องกันการทรมานและอุ้มหายที่กำลังมีผลบังคับใช้จริง จึงจะเป็นความหวังและกลไกที่สำคัญที่จะพิทักษ์ความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของเราทุกคน เพราะเจ้าหน้าที่จะทำแบบนี้ไม่ได้ ลักษณะความผิดและบทลงโทษที่สำคัญ หากเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำผิดมีอะไรบ้าง หากทำทรมานร่างกายหรือจิตใจ เพื่อให้ได้ข้อมูล คำรับสารภาพ หรือเพื่อลงโทษ ข่มขู่ ขู่เข็น หรือการเลือกปฏิบัติใดๆหากทำให้สูญหายโดยการควบคุมตัว ลักพาตัว ปฏิเสธว่ามิได้กระทำ หรือปกปิดชะตากรรม หรือสถานที่ปรากฏตัวของบุคคลนั้น จนเป็นผลให้ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย มีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สามแสน บาท ถ้าเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส ให้เพิ่มโทษเป็นจำคุกตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาท ถ้าเป็นเหตุให้ผู้กระทำถึงแก่ความตาย ให้เพิ่มโทษเป็นจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สามแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาท หากลงโทษด้วยวิธีการที่โหดร้าย กระทำโดยไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ลดทอนคุณค่า หรือละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ หรือเกิดความเจ็บปวด หรือความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายหรือจิตใจ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กระทำแก่บุคคลอายุไม่เกิน สิบแปด ปี หญิงมีครรภ์ ผู้พิการทางร่างกายหรือจิตใจ หรือผู้ซึ่งพึ่งพาตนเองมิได้ เพราะอายุหรือความเจ็บป่วย มีโทษหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในความผิดฐานนั้นกึ่งหนึ่ง ช่องทางการแจ้ง ถ้าผู้ใดพบเห็นหรือทราบการทรมาน การกระทำที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือการกระทำให้บุคคลสูญหาย ให้แจ้งพนักงานฝ่ายปกครอง พนักงานอัยการ พนักงานสอบสวน คณะกรรมการ หรือคณะอนุกรรมการที่ได้รับมอบหมายโดยไม่ชักช้า ผู้แจ้งถ้าได้กระทำโดยสุจริตไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือทางวินัยแม้ภายหลังปรากฏว่าไม่มีการกระทำความผิดตามที่แจ้งทั้งนี้หากประชาชนยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการแจ้งเหตุหรือญาติพี่น้องต้องประสบเหตุการณ์ซ้อมทรมานหรือการอุ้มหายสามารถร้องเรียนอีกชั้นมายังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้รู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้สิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุแปดรอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคล ในมหามงคลพิเศษสมัยนี้ จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาท เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศล ได้ที่ห้างบิ๊กซี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามได้ที่ Big C Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าหก
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อทหารมีไว้ทำไม ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง